ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร และศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำงานทำหน้าที่ ทำอาชีพ ดึงดูดบ่อเกิด พัฒนาธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ธรรมโลภโกรธหลง ให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใน ตัวของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุและแบบไม่มีวิญญาณธาตุ เช่นในจักรวาลมนุษย์ คนสัตว์สิ่งของ มีกระแส บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากการ ดึงดูดณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลม แต่ละหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูด ซึ่งกันและกัน ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดซึ่งกันและกัน เป็นกระแสบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียน ในตัวคนสัตว์สิ่งของ เดินทางณตำแหน่ง ศูนย์กลางหรือแกนกลางของคนสัตว์สิ่งของ เริ่มสร้างคนสัตว์สิ่งของ จากตำแหน่ง ศูนย์กลางหรือตำแหน่งแกนกลาง คนสัตว์สิ่งของเมื่อเริ่มสร้าง จากการถูกสร้าง ถูกเลี้ยงรักษาถูกควบคุมบังคับสั่งการ อย่างสมบูรณ์ จากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดธาตุละเอียดและหยาบประกอบกันขึ้น เป็นร่างกายลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กระแสบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทั้งหมด รุกเข้าหาธรรมโลภโกรธหลง ธรรมโลภโกรธหลงที่มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่งศูนย์กลางอู่ทะเลมหาสมุทร ของธรรมกิเลสของธรรมอัพยากตาธรรมา รุกเข้าสู่นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าสู่ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าสู่ร่างกาย ของลักษณะมหาบุรุษของที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ มีเป้าหมาย รุกเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การรุกเข้ามา ของธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมรวมเรียกว่าธรรมกิเลส หรือเรียกว่าธรรมโลภโกรธหลงหรือเรียกว่าธรรมไม่รักไม่เมตตา ไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ ธรรมโลภโกรธหลงลุกเข้ามา ในร่างกายของลักษณะมหาบุรุษ ในร่างกาย ของ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เข้ามาได้ในส่วนด้านนอก ของร่างกายลักษณะมหาบุรุษ ของที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ไม่สามารถเข้ามาในส่วนตรงกลาง ส่วนที่เป็นแกนกลาง ของลักษณะมหาบุรุษของร่างกาย ของที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เปลี่ยนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปเป็นธรรมโลภโกรธหลง เข้าไปอยู่แทนที่เดิมที่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เพื่อรุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีเป้าหมายรุกเข้าสู่ ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการ ทำให้ร่างกายลักษณะมหาบุรุษ ไม่เป็นปกติ เป็นร่างกายอื่นๆเช่น เป็นร่างกายของมนุษย์ ในยุคกาขาวนี้ เป็นร่างกายของสัตว์ อสุรกายเปรต ผู้ที่อยู่ในนรกผู้ที่อยู่ในโลกัน ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เปลี่ยนสภาพ เป็นปัจจัยสี่เป็นอาหารเป็นเครื่องนึ่งห่ม เป็นยารักษาโรคเป็นที่อยู่อาศัย เป็นจักรวาล เป็นอวกาศ เป็นดวงดาวทั้งหมด เป็นรายละเอียดทั้งหมด ในจักรวาล ธรรมโลภโกรธหลง ไหลเวียน รุกเข้าสู่ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยไหลเวียน อยู่ในส่วนด้านนอก ของตัวคนสัตว์สิ่งของ กระแสบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียน ในส่วนแกนกลางในส่วนตรงกลางของคนสัตว์สิ่งของ รุกเข้าหาธรรมโลภโกรธหลง เพื่อดึงดูดบอกเกิดพัฒนาธรรมโลภโกรธหลง ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆที่เกิดจากการพัฒนาปรับปรุง ทำให้ธรรมโลภโกรธหลงเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดคับแคบ รู้ว่าธรรมโลภโกรธหลง ที่อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของนี้ เดินทางมาจากที่ใด เดินทางมาจาก คนสัตว์สิ่งของ ไหน เดินทางมาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลสทำอัพยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางในโครงสร้างกทมขอ ซึ่งเป็นโครงสร้าง ของ กิเลสโครงสร้างของเทวบุตรเทพธิดาของกิเลส โครงสร้าง มัจจุ ความตายของกิเลส โครงสร้าง ขันธะ ของกิเลส ที่ เบียดเบียนทำลาย ร่างกายของ คนสัตว์สิ่งของด้วยกิเลส โครงสร้าง ของอภิสังขาร ของกิเลส ทำลาย ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ อย่าง ต่อเนื่อง มากๆในความหมายของอภิ สังขาร ของกิเลส บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้ว่ากระแสธรรมกิเลสหรือกระแสธรรมโลภโกรธหลง หรือกระแสธรรม ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม เดินทางเข้ามาใน ตัว ของคนสัตว์สิ่งของ เดินทางมาจากคนสัตว์สิ่งของใด เดินทางในโครงสร้างกทมขอ เดินทางในโครงสร้าง ที่เป็นการบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาจาก ธรรมกิเลส บังคับให้เป็น เจ้าหนี้ลูกหนี้ เป็นคู่กรรมคู่เวร บังคับให้คนสัตว์สิ่งของเป็นเส้นทางไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลง บารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆที่เกิดขึ้น รู้ถึงการทำงานทั้งหมด ของธรรมโลภโกรธหลงในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมโลภโกรธหลง บารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใหม่ๆที่ได้จากการ ดึงดูดบ่อเกิดพัฒนาธรรมโลภโกรธหลง ที่อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ให้เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ใหม่ๆเดินทางต่อไปยัง เส้นทาง ที่บารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร รู้ ว่า ธรรมโลภโกรธหลง ที่เข้ามาอยู่ในตัว ของคนสัตว์สิ่งของ มาจากที่ใด บารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง รุก เข้าสู่ ธรรมโลภโกรธหลง รุกเข้าสู่คนสัตว์สิ่งของทั้งหลาย ที่เป็นโครงสร้างกทมคอโครงสร้างที่เป็นคู่กรรมคู่เวร เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ ดึงดูดบ่อเกิดพัฒนาปรับปรุงธรรมโลภโกรธหลง ในตัวคนสัตว์สิ่งของอื่นๆให้เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้ว่าคนสัตว์สิ่งของทั้งหลาย ไม่ได้เป็นคู่กรรมคู่เวรกัน ไม่ได้เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กัน คนสัตว์สิ่งของถูกธรรมโลภโกรธหลง บังคับควบคุมสร้างเลี้ยงรักษาหลอกลวง ให้เป็นเส้นทางให้กับธรรมโลภโกรธหลง เพื่อเข้ามาเปลี่ยนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปเป็นธรรมโลภโกรธหลง ยึดธาตุทั้งละเอียดและหยาบ ไปเป็นของธรรมโลภโกรธหลง บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งหมด รู้ถึงการรุกเข้าสู่ ธรรมโลภโกรธหลง รู้ถึงเส้นทางการรุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง รู้ถึงการ หยุดวิกฤต หยุดอุปสรรคหยุดปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ของคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด รู้ถึง เส้นทางของธรรมโลภโกรธหลง ที่ทำโครงสร้างกทมคอ รู้ถึงคู่กรรมคู่เวร เจ้าหนี้ลูกหนี้ ที่เชื่อมโยง คนสัตว์สิ่งของ เข้าด้วยกัน รู้ถึงคู่กรรมคู่เวรที่อยู่ ใกล้ชิด รู้ถึงคู่กรรมคู่เวรเจ้าหนี้ลูกหนี้ ที่เป็นเส้นทางของธรรมโลภโกรธหลง ที่ครอบคลุมไปทั่ว ทั้งจักรวาลมนุษย์ ครอบคลุมไปทั่วทั้ง คนสัตว์สิ่งของ รู้ว่าจะต้องรุกเข้าสู่ คู่กรรมคู่เวรที่เป็นคนสัตว์สิ่งของ ที่ใกล้ชิด รู้ว่า ต้องรุกเข้าสู่ ธรรมโลภโกรธหลง ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ห่างไกล จากตัวเอง รุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลงที่อยู่ในตัว คนสัตว์สิ่งของทั้งหมด การหยุดวิกฤต หยุดปัญหาหยุดอุปสรรค ของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เกิดจากธรรมโลภโกรธหลงที่ทำให้เป็นคู่กรรมคู่เวรเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆที่เกิดขึ้นในตัวของเรา ที่ได้จากการ พัฒนาปรับปรุง สร้างธรรมโลภโกรธหลงให้เป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้ว่าจะรุกเข้าสู่ ธรรมโลภโกรธหลง ในตำแหน่งใด ในเส้นทางใด รู้ว่าใคร เป็นคู่กรรมคู่เวรที่ใกล้ชิด ใครเป็นคู่กรรมคู่เวรที่ห่างไกล ใครเป็นคู่กรรมคู่เวร ที่เกี่ยวโยงพัวพัน ทั้งหมดทั้งจักรวาลมนุษย์ ทุกจักรวาลในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วงจรของการเกิดขึ้น ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางทุกอนุเวลา เป็นวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นกระแสบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียน ในทุกท่อทานบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในทุกร่างกายคนสัตว์สิ่งของ รุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง ทั้งหมด เปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลงทั้งหมด เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน หน่วยใหม่ๆหยุดวิกฤตหยุด อุปสรรคปัญหาชีวิตทั้งหมด อย่างสมบูรณ์ทุกอนุเวลา ดังนั้น โครงสร้างกทมขอ โครงสร้าง คู่กรรมคู่เวรโครงสร้างเจ้าหนี้ลูกหนี้ โครงสร้างของวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตทั้งหมด หยุดอย่างสมบูรณ์ ด้วย ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เกิดขึ้นทุกอนุเวลา เกิดขึ้นตลอดเวลา ให้คนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ให้ ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณผู้สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดคับแคบ สุขเจริญ รุ่งเรือง สำเร็จชีวิต มีสมบัติ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมีสมบัติ ครอบคลุม ตลอดทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ด้วยการรับรู้การบังคับ ควบคุมสั่งการ สร้างเลี้ยงรักษาอย่างสมบูรณ์ จาก วงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ตลอดทุกอนุเวลาตลอดเวลาเป็นปกติ โดยไม่ ถูกหลอกลวง ให้ไป อยู่ในการ สร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการ จากธรรมโลภโกรธหลง รวบรวมเฉพาะ ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ตลอดไป การรักษาสิ่งใด ทำโดยการ รับรู้ นึกคิด จดจ่อ ถึงสิ่งนั้น การรักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษานิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพาน ธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม กับตัวเองกับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน เป็นพระผู้สร้างเป็นพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการอย่างสมบูรณ์ ทั้งหมดนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ทุกอนุเวลา การรับรู้ การบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา อย่างสมบูรณ์ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงทำให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จึงทำให้ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวาง ตลอดทุกอนุเวลา ทำให้เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เป็นยุคชาวศิวิไล ที่สมบูรณ์ขึ้นไปตลอด ทำให้เกิดยุติธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดไป